เดินทางปลอดภัย ใครอยู่ได้นอนอยู่ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจอาร์ท ธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ แล้วก็ช่องยูทูบอาร์ท ธนกรหมอลำใจเกินร้อยครับพี่น้อง อืม วันนี้นะครับถือว่าเป็นงานแรกเลยนะครับ เป็นงานแรกเลยที่ซ้อว่าง เป็นวันหยุดซ้อหนึ่งวัน แล้วก็ซ้อไม่ได้เดินทางพาบอสไปงานนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพรุ่งนี้ก็เดินทาง เพิ่นก็เล่นอยู่ อั่น เล่นอยู่ อั่น ไกลกันแหมพี่น้องนะครับ ซ้อก็เลยบ่ได้มานำบอสนะครับ บอสก็เลยบ่ได้พาซ้อมางานนำเนาะพี่น้อง วันนี้เราแสดงอยู่ที่อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ
เอาน้องบาทว่าไงจ้า
มากับบอสจ้า
เอาบ่ได้ใส่จ้า
อือ บอส อั่น กำลังไปเฮ็ดธุระจ้า
ไปขี่เด้อ
จ้า อันนี้ถือว่าเป็นงานแรกของบอสกับซ้อที่ ที่ห่างกัน
ห่างกันน่ะ
อ้าว เพราะว่าวันหยุดของ ปกติแล้วคันวันหยุดซ้อนี่ บอสก็สิพาซ้อมา คันซั้นซ้อก็สิพาบอสมา พาไปงานเนาะ
อืมวันนี้บ่ได้ไปติ
บ่ เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าคิวงานของซ้อสิอยู่เออ
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพมันไกลกัน
ก็ต้องเดินทางไปกรุงเทพ
ก็สิได้เบิ่งไก่เหงาแล้วบัดนี้
อืม อืม
จักไผสิเหงาเด้อพี่น้อง ถ้าจอบเบิ่งเด้อ แต่คิดว่าจั่ง ต้อง ต้องมีคนเหงาแน่นอนเลย เพราะว่า
โอ๊ยก็โทรหากันคือเก่าหั้นล่ะ
โทรหาก็บ่เคยอยู่ใกล้กันเดะ
ออกจากกันแล้วติมื้อเช้านี่มันไปเห็นมันนอนๆออกจากกันอยู่
ออกแล้ว แม่แดง ของแม่แดงเก็บคลิปไว้อยู่ ออกแล้ว
แม่แดงไปปลุกบ่
บ่ แม่แดง อั่น ถ่าย เพราะมื้อเช้านี้อ้าย อั่น วางกระเป๋าไว้เนาะ แล้วเลาก็เลยย่างมาส่ง ย่างจับมือมาส่ง
อืมอ๋อแม่แดงก็ได้คลิปเลยแต่ว่า
อือ อือ แบบหวานหวานน่ะ แบบหวานหวานน่ะ แหน่พี่น้อง ผู้ใดสิเป็นไก่เหงาท่าเบิ่งเด้อ
เดือดร้อน
ผู้ใดขับรถบ่เธอ
ใส่จู
แม่บัวมานำไผบัดนี้
เอารถมามั้ง
อ๋อ อาจารย์โจขับรถ เออ เลาก็นอนดีดีเดะ ยามอั่น
เอา
บัดยามเลิกอั่นเบิด
ก็ก่อนเลาสิเล่นเลาก็นอนก่อนเนาะ
อือ ฉัน อั่น มื้อนี้ฉันคิดยากหม้อง อั่น ซุเทื่อมัน
อือ
มันติดนิสัยเนาะไปผู้เดียวแหม เกิดนอนวันนี้ไปกับสองพี่น้อง
ศูนย์อาหารบ่ทันเปิดหลายเด้อคันว่าเข้าเซเว่น
ก๋วยเตี๋ยวอุดร
ปะ
ป๊าดพี่น้องไปกินฮอดอุดร
ไปแล้วครับพี่น้อง
ไปเซเว่นกัน
มีแต่ไทเราล่ะตัวพวกเนาะ
อยากไปกินนั่นไปไปเซเว่นน่ะลูกจั่งไปไปเว
คือกันเลยคือหนูเลยคิดบ่ออกเลยเดะมีแต่ว่า
ไปแล้วพี่น้อง
ซุมเขาอีปั๊ม.